สวัสดีคร
เดี๋ยวั
บ เหมือนอวด
ไม่เล่น
ไม่เล่นด้วยนั่งแล้วแม่นั่งเลย
ไม่เล่น โอเค
ขออีกรอบแล้วครับ
เล่นใหญ่เล่นใหญ่อีกรอบ
ยินดีกับรางวัลที่ได้รับด้วยค่ะ
โอ้โห
ทำไมเยอะอย่างเงี้ย
ใหญ่อะ
โอ้
สาว
โห
ห้ามให้พี่กระเทย
อันนี้ของเฮีย ครับ
รางวัลอะไรยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้ผมอด วันนี้ผมได้รางวัลวันนี้ผมได้2รางวัลครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ อ่า
ได้เพราะว่าแฟนๆโหวตให้เลยใช่
รางวัลอะไรคะลูกบอกไป
มีรางวัล How Hottest Male Singer Award ครับ
โอ้
กับอีกหนึ่งรางวัลคือ How Popular Vote Award ว้าว
พี่ซีนะคะพี่ซีนะคะ
ผมได้รางวัลนะครับ Hottest Actor ครับผม
โว้
แรงเหลือทุกคนแรงเหลือ
แรงทุกคนดูทุกคน energy อยู่
แรงเหลือ
หนักครับแต่ชอบครับ
อ่า
หนักกว่านี้ก็ถือได้
เออ
มีที่เก็บไหมอะลูกรางวัลเยอะขนาดนี้แบบว่าปีนี้ก็
เดี๋ยวสร้างขึ้นใหม่เลยครับ
ปลูกบ้านใหม่เพื่อรางวัล
บ้านเลยเหรอครับ
รางวัลใหม่
เอาตู้ใหม่แล้วกัน
ตู้โชว์ รางวัล
เอาตู้เพิ่ม
คือตอนนี้แบบไปตอนนี้เต็มหรือยังคะ
วันตอนนี้ทุกวันนี้ก็เยอะครับเพราะว่าแบบ
เยอะฮะ
แฟนๆคือโหวตให้ตั้งแต่แบบนานมากๆแล้วครับแล้วทุกคนก็คือโหวตให้ทุกงานทุกงานทุกงานเลยครับ
ใช่
จนงานนี้ก็ยังโหวตให้เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนมากเลยครับ
ก็คือตู้ตอนนี้แบ่งเป็นโซนหมวดแล้วนะ เป็นหมวดนักแสดงหมวดศิลปินหมวด
จริงถ้วยหนูเยอะมากฮะจริง
อุ้ยเฮียก็
เหมือนแฟนคลับทำแบบว่า category ถ้วยแต่ละรางวัลแต่ละงานมาให้เงี้ยน่ารักมากแล้วก็รู้สึกว่าโอ้เอารางวัลนี้เคยได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยมันเยอะมาก
เคยเอารางวัลมารวมกันไหม
ก็
เอาไว้เป็นตู้ไว้ครับผมมันก็มีแบบว่าชั้นหนึ่งชั้นสองฮะที่บริษัท
ไม่หมายถึงเคยเอารางวัลมารวมกันไหมเป็นตู้อะไร
รางวัลมารวมกันไหม
เราสองคนเคยเอารางวัลมารวมกันไหมแล้วได้จำนวน
เออเคยเอารางวัลมารวมกันไหม
มันก็มีที่วางอยู่ด้วยกันแล้วก็มีที่แยกกันด้วยครับอ้าว
อ๋อที่วางด้วยกันฮะ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยมาสัมภาษณ์ด้วยกันไหม
มาไม่เอาไม่มาเหรอ เอาไปแล้วว่า ไม่มา
เดี๋ยวไปชวนทางนู้นก็ยุ่ง ครับผม
ก็คือของพี่ซีเองก็มีที่เก็บ
ใช่จริงๆเราก็เก็บไว้ด้วยกันเนี่ยครับผมที่บ้านครับผม
อืมครับ
มีความเชื่อไหมคะเรื่องรางวัลอะไรอย่างเงี้ยอย่างบางคนก็บอกว่าต้องเก็บอะไรในตู้กับข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ในตู้กับข้าว
มันกิน
มีความ
เคยได้ยิน
ได้เหรอครับ
เชื่อไหมคะ
ป่ะเคยได้ยินป่ะ
ฮะ
ไม่
มีความเชื่อไหมอะ
เก็บในตู้กับข้าว
ไม่เคยได้ยินเลยครับไม่เก็บไว้
เพราะว่าอะไรครับ
มันจะได้เยอะขึ้น
แล้วไป
เยอะขึ้นเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อเหรอ ย้ายครับเดี๋ยวไปกลับไปย้ายเลย
อ๋อ
เดี๋ยวกลับไปย้ายเลย
เรามีตู้กับข้าวก่อน
ทำไมต้องตู้
ที่บ้านมีตู้กับข้าวไหม
กับข้าวล่ะ
เขาเป็นความเชื่อค่ะ
ตู้กับอ๋อตู้เสื้อผ้าได้ไหมครับไม่เสื้อผ้าก็เยอะเหมือนกันเผื่อมันจะ
ความเชื่อความเชื่อ
แล้วหนูจะเอาเสื้อผ้าหนูมาไว้ไหน
รู้อยาก search อะไรนี้ไม่รู้จริงๆฮะ
มันก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อ๋ออ่ะเดี๋ยวลองดูครับเอาไปเก็บไว้ในตู้กับข้าว
แต่พอการได้รางวัลมาเยอะๆมันแบบเป็น หลายคนก็รู้แหละว่ามันคือกำลังใจแต่มันก็เป็นมาพร้อมกับความกดดันด้วย
อืม
สำหรับสองคนรู้สึกแบบนั้นไหมอะคะ
ถามว่าถ้าสำหรับผมนะผมถามว่ากดดันไหมก็ ไม่ขนาดนั้นครับผมรู้สึกว่าทุกรางวัลที่ได้มาคือทุกคน เสียสละแล้วก็ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแล้วก็อาจจะทุนทรัพย์ด้วยในการแบบโหวตให้ตลอดเลยก็รู้สึกยินดีอ่ะมันแบบมันดีใจแล้วก็รู้สึกทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานต่อนะครับไม่ได้รู้สึกว่ากดดันว่าอุ๊ยเราได้รางวัลนี้มาแล้วเราจะแบบต่อไปเราจะได้อีกไหมเราแล้วเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไง
ใช่
ก็อาจจะมีบ้างในแง่ที่แบบถ้าเกิดสมมุติว่ารางวัลเป็นรางวัลที่ ยิ่งใหญ่มากๆแล้วเป็นรางวัลอันทรงเกียรติมากๆจนเราแบบรู้สึกเกรงว่าโอเคต่อจากนี้เราจะต้องประพฤติตนอย่างดีนะครับแต่ว่าทุกรางวัลที่แฟนๆให้มาคือแบบ ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำงานต่อเยอะเลยครับ
ใช่ครับก็อย่างที่หนูบอกเลยครับก็เป็นกำลังใจหลักของเราครับผมเรารู้สึกว่าการที่เราได้ถ้วยรางวัลมาก็ทำให้ทุกคนเห็นเรามากขึ้นด้วยแล้วก็เป็นเครดิตของแฟนๆด้วยเครดิตของเราด้วยแล้วก็รางวัลด้วยครับก็อยากให้ทุกคนแบบ สนับสนุนเราต่อไปครับผมก็ยินดีรับทุกถ้วยรางวัลครับขอบคุณมากที่โหวตให้เราหลายๆงานเลยครับผมโดยเฉพาะรางวัลวันนี้ด้วยนะครับก็ทุกผลงานทุกรางวัลเราก็จะพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นที่สุดครับผมในแบบฉบับของเราให้ได้ดีที่สุดเพื่อให้ทุกคนแบบว่าติดตามผลงานเราแล้วก็มีความสุขกับผลงานเราทั้งสองคน
ถามถึงวันเกิดหน่อยค่ะที่ผ่านมาเป็นยังไง
ครับ
เ
บ้างความพิเศษ
วันเกิด
ออ
ได้เจอกัน
คุณไป
อ่
วันเกิด
ฉลองวันเกิดไกลนะคะ
า
<laughs> ทำงานทำงาน
โอ้อันนี้เป็นเดือนแล้วนะ
ทำงาน เป็นเดือนแล้วนะ
<laughs> เราไม่เจอกันนานขนาด
ก็ไม่เจอกัน
เราไม่เจอกัน
นั้นเลยหรอ
ก็นุนิวมัวบินอยู่
เออ
หนอมูบินอยู่
เข้าเรานะเข้าตัวเรานะ
อ่ะมาเข้าประเด็นเถอะค่ะ
<laughs> โอเคยอม <laughs> มัน
วันเกิดเห็นว่าไปฉลองที่นิวยอร์ก
ไม่อ๋อที่ญี่ปุ่น
เนี่ยผมไปทำงาน
อ๋อ
ที่นิวยอร์กก่อนก่อนหน้านั้นก็มี Happy Birthday ที่ญี่ปุ่นครับผมเพราะเราไปทำงานที่ญี่ปุ่นก่อน
ใช่ อืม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  ใช่ครับ
ก็ได้ของขวัญมา
อืม
แล้วให้ของขวัญเขาด้วย
อืม
อะไร
ยังไงคะของขวัญคุณนะคะ
ก็
ของขวัญบ้านรถ
ให้เรียบ
ในอนาคต
โอ้
โอ้โห
ได้
อุ้ย
ได้
ได้ไหมได้
นุนิวหนูรวยมากเลยลูก
<laughs> แต่จริงหนูรวยกว่าเฮีย
อ่ะ
หนูไปไม่ถูกเลยอ่ะ
ของขวัญให้อะไรคะ
หนูเออผมให้กำไร กำไรข้อมือครับใช่กำไรงู
กำไรงูครับเอาวันนี้
ไหนไหน
แต่ว่าวันนี้เฮียไม่ได้ใส่มาครับ
ไม่ได้ใส่มาครับวันนี้ไม่ใส่มา
ทำไมถึงเลือกเป็นกำไรงูให้พี่ซีเพราะอะไรคะ
ทำไม
เพราะว่า ส่วนตัวชอบแบรนด์นี้มากๆอยู่แล้วครับแล้วก็รู้สึกว่าสวยและเหมาะกับเฮียมากเลยครับ
อื ม
จริงๆไม่กำไรเขาสวยครับแล้วก็เหมาะกับเฮีย
เฮียสวย อ๋อกำไรสวย แต่ชอบไหมครับผมเพราะว่าได้ใส่บ่อยแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเป็นสีเงินครับ
นี่คือเลือกเพราะว่ารู้ว่าเขาชอบหรือเลือกเพราะเราชอบ
อืม ทั้งสองอย่างเลยครับรู้สึกว่า เลือกแล้วว่าคิดแล้วแหละว่าถ้าเฮียได้เฮียต้องเฮียน่าจะชอบครับแล้วเราก็ชอบอยู่แล้วด้วยอืม ว่าใช่ครับซื้อมานี่ไม่ได้ซื้อให้เขาคนเดียวนะครับ
อ่า
ซื้อมาเพราะว่าเราหวัง
อ่า
ผลประโยชน์ด้วยว่าเราจะได้ใส่ด้วยแน่ๆครับ
แล้วบอกตอนอวยพรไปว่ายังไงอะคะตอนที่ให้
ขอใส่ด้วยด้วยนะ
อืม
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> ผมบอกว่าหนูแล้วเนี่ย ไม่วันนี้ผมใส่ของผมมาครับ
ใช่หนูก็ซื้อมาฮะนี่
หนูโชว์ไปว่าอันนี้ของใครให้ลูกไหมบอกเขาไหม
เอาหนูซื้อ อันนี้ของหนูอันนี้ของหนู
อันนี้ซื้อใส่เองครับ
อ๋อ
แต่ว่า
เห็นของเฮียสวยก็เลยก็คือแบบซื้ออีกสีหนึ่งมาเป็น
ของเฮีย
rose gold ป่ะหนู
ใช่ของเฮียซื้อสีเงินให้ครับแต่ว่าอันเนี้ยซื้อสี rose gold มาใส่คู่กันครับ
อ๋อ
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม่เลยเขาบอกว่าเขาใส่คู่
ใช
คือใส่คู่กันเพื่อให้มันเข้ากันลิงก์กัน
กันน่ะ
ใช่ครับแล้วก็บอกว่า
บอกว่า
เดี๋ยวยืมสลับกันใส่ด้วยนะเพราะว่าเฮียก็ให้อันนี้สีเงินมา
ใช่
โอ้
ครับ
ย
เผื่อจะแบบว่าอันไหนนี้เงินแล้วก็ใส่กำไรเงินของเฮียด้วย
อ่า
ไม่แต่บางทีผมก็คิดนะหนูโชว์บ่อยเหมือนว่าโอ๊ยน่าจะเบื่อแล้วต้องการของใหม่อะไรเงี้ย
ก็ไม่เบื่อนะ <laughs> แต่ว่าถ้าได้ของใหม่ก็ดี
อืม
ได้เรื่อยๆก็ดี
ครับ
อ่า
ครับ
กำไรที่ให้อยู่ที่ใครคะ
กำไรไหนฮะ
แยกแล้วก็เก็บไว้ที่
อยู่ที่ผมฮะอยู่ที่ผมอยู่ที่ผม
อยู่ที่เฮีย
ทำไมคุณให้เขา
<laughs> สรุป
เขาให้ผมต้องอยู่
อย่างเงี้ย
สรุปอยู่
ที่ผม
ทำไมคุณให้เขาอย่างเงี้ย
<laughs> สรุปหนูเก็บไว้หมดเลย
เขาให้ผมต้องอยู่ที่ผม
แต่ก็คือมี
นิวยอร์กล่ะคะที่นิวยอร์กเป็นไงบ้าง
นิวยอร์กครับผมก็ได้มีโอกาสไป fashion week ครับผมที่ นิวยอร์กแล้วก็มิลานครับผมของทาง COS กับ Armani ครับผมก็รู้สึกสนุกนะสนุกตัวส่วนตัวเราชอบแบบแฟชั่นอยู่แล้วครับผมได้ไปเจอแบบผู้คนใหม่ๆได้ร่วมงานกับคนใหม่ๆแล้วก็ได้เห็นบ้านเมืองใหม่ๆอะไรเงี้ย
อืม
แต่รู้สึกแบบกินเยอะมากกลับมาก็เลยอ้วนเดี๋ยวออกกำลังกายแล้วครับผม
เห็นว่าติดโผด้วยกับการ
โอ้เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์มากครับผมก็เห็นเขาแชร์ด้วยครับผมก็รู้สึกดีใจดีใจมากรู้สึกดีใจที่แบบมีเพื่อนในวงการที่ไปแฟชั่นหลายคนมากที่แบบว่าเป็นนักแสดงไทยดาราไทยอะไรเงี้ยเราไปแล้วก็เห็นหลายคนติดมากก็รู้สึกแบบภูมิใจในแบบคนไทย มากๆที่ได้มีโอกาสไป fashion week แล้วก็ให้ความสนใจในทางสื่อเยอะครับผม
แล้วก็คิดว่าแบบก้าวต่อไปยังไงคะเพราะกระแสที่เราไปมันก็กระแสตอบรับดีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆมีติดต่อมาเพิ่มที่หนึ่งแต่ก็เหมือนคิวไม่ได้ครับผมแต่จริงส่วนตัวเราชอบมากครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากจริงๆแบบ อยากร่วมงานเหมือนกันกับทางอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อย่างเฮียบินไปนิวยอร์กนุนิวบินไปด้วยไหมคะ
เอา <laughs> ไม่ได้บินไป
ให้
เออ
ครับ
หนูพักงานหนูก็เยอะเพลงเขาปล่อยมาถี่มากตอนนี้
อืม
ก็ระหว่างที่เฮีย ไป บินไปนิวยอร์กเราก็ทำงานของเราอยู่ที่อื่นครับ
อืม
ใช
เราก็เลยไป
อืม
่
สอยผู้ชายสามคนมาร้องแจมด้วยเมื่อวาน
<laughs> สอยเลยเหรอครับ
สอยกันสามคนเลย
<laughs> เรียกว่าสอยเลย <laughs> เรียก
ปล่อยเลยเหรอ
เรียกว่า
ไปชวนสาม
ไปชวนใช่ครับไปชวน
วันนั้นผมก็อยู่นะ
จริงๆวันนั้นเฮียก็ไปดูเหมือนกันครับเฮียแอบตามไปด
เอูอ
ไปทำไมอ่ะ
<laughs> ก็เฮียไปทำไมอ่ะ
เออแล้วไปทำไมอ่ะ
ทำงานเสร็จแล้วก็ไปแล้วเราก็ไปทำงานกันต่อไงหนูไปรับ
อ๋อ
อ่ะเราเล่าต่อเลย
เอาเล่าต่อ
อ่ะครับโอเคก็ใช่ครับได้ไปชวนพี่ปอเช่แจ็คกี้แล้วก็พี่เติร์ดจาก Trinity มาครับมาร้องเพลงซิงเกิลใหม่ของผมเพลงฤดูของเธอครับเพิ่งปล่อยไปเมื่อวาน
ซึ่งกระแสเมื่อวานดีมาก
ดีครับแบบทุกคนชอบมากแบบยิ่งลายประสานที่ร้องกันเยอะๆเหมือนพอแบบปกติเราร้องคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีแต่เสียงผมลายหลักคนเดียวแล้วพอมีมาเพิ่มอีก3คนอ่ะร้องด้วยกัน4คนปุ๊บรู้สึกว่ามันต้องหาอะไรที่แบบ ปกติทุกคนไม่ได้ฟังอะครับต้องหาอะไรที่แบบน่าสนใจใช่ครับ
ใช่ ลายประสานสูงต่ำ
ไม่ชวนข้างๆหรอ
โอ้ยผมมันร้องไม่เก่ง
จะมีโอกาสไหมคะ
ฮะ
สักเพลงหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
สักเพลงหนึ่งเหรอครับคิดว่ามีอยู่แล้วแหละครับ
เออ
ใช่มันก็ต้องมีอยู่แล้ว
นุนิวเคยขอไหมหรือเคยแบบว่าอ่ะให้เฮียมาร้องคุยเคยคุยกันไหม
เขาเป็นศิลปินระดับแบบระดับประเทศแล้ว
โอ้
ผมก็คอยแบบว่า
ย
support อยู่ข้างหลัง แต่วันนั้นที่เขาไปอัดผมก็ร้องอยู่ข้างหลังหลัง
เออ
อ่ะลองลองฤดู
หลังกล้องนะ
พี่ซีลองลองฤดูของเธอให้ศิลปินเขาฟังหน่อยว่าแบบสามารถไปแบบมาแจมด้วยกันได้ไหมเออ featuring เนี่ย
โอ้โหกล้องเยอะมากเลย
<laughs>
พี่ซีไม่กี่กล้องเอง
ไม่กี่กล้องเลย
โอเคไม่แข่งไม่แข่งไม่แข่ง
เมื่อกี้ใกล้จะออกมาแล้ว
อ่ะโอเคกันอ่ะเราพร้อมอ่ะ
ฟังได้ฟังได้ฮะ
อ่ะอ่ะลอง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 
ผมชอบท่อนนี้
อุ้ยพร้อมมากเลย
วนลูปอยู่ที่เดิม I'm here
อุ๊ยเสียงกรี๊ดเลย
in your sea อ๋อขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดครับความน่าจากกรี๊ดในงานหรือคนข้างล่างนะฮะ
กรีด ถูกจังหวะมาก
เดี๋ยวนะร้องให้ใครฟังอ่ะ
เออไม่ได้ร้องให้พี่ฟังแล้วเนี่ยร้องให้นุนิวฟัง
ร้องให้หนูฟัง
อ๋อ
อื มร้องให้ฟังบ่อยไหมคะ
อะไร
<laughs>
ไม่บ่อยฮะไม่บ่อยฮะไม่บ่อย
อ่ะ
กิ๊ก
เป็นยังไงคะนี่คือโดยปกติเขาร้อง
ครับ
เอาอยู่แล้ว
เอาก็ไงเมื่อกี้ร้องไปแล้ว
ไม่แต่
ใช่
ไงก็ให้เขาให้แบบ commentator เขาไอ้นี่
ปกติได้ยินจนเบื่อแล้วครับ
ปกติก็ร้องบ้างเว
อืม
ลาหนูร้องก็ร้องตามฝึกไปด้วยไงฮะ
โอ้ยนักร้องระดับประเทศเขาจะพูดอย่างนี้แหละ
<laughs> ไม่ ปกติเฮียก็ชอบมาร้องอยู่ข้างๆครับเวลาแบบเปิดหรือว่าได้ยินเงี้ยเฮียก็จะร้องท่อนนี้ขึ้นมาเพราะเฮียชอบท่อนนี้ครับ
ร้องตาม ใช่แต่ร้องแบบนี้มันเขินนะหนูเนาะ
อืม
ใช่
นี่คือหนูบอกเหรอหรือเล่าหรือยังไง
ล่าบอกเล่าครับ
อ๋อไม่ได้อวดเนาะ
บอกเล่าบอกเล่า
ก็ไม่ได้อวดนะ
<laughs>
แต่คนที่ไม่มีคนร้องเพลงให้ฟังข้างๆก็ต้องทำใจ
<laughs> เปิดเพลงผมฟังสิครับ
อ่
ใช
เพลงอะ
า
่
ไรคะเพลงอะไรคะ
ฤดูของเธอครับ
อ่า
ฟังได้ที่ไหนคะฟังได้ที่ไหน
Yours ฟังได้ที่ YouTube DMD Music และทาง Streaming Platform ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
อืม มีเพลงใหม่อีกไหมมีเพลงใหม่อีกไหม
เพลงใหม่เหรอเพิ่งประกาศไปเลยครับ
อ่า
ใช่ เพิ่งประกาศทางพี่กอล์ฟ F Hero ครับ เพิ่งประกาศเลยว่าเดี๋ยววันที่ 10 ตุลาคมนี้เวลา 10 โมง 10 นาทีนะครับเรื่องงามยามดีเลข 10 ก็
เลิกงามยามดี
จะปล่อยเพลงหนึ่งในมาช้าครับที่เป็นเพลงของพี่กอล์ฟแล้ว featuring นุนิวกับพี่เทอร์โบครับ ใช่เราได้กัน 3 คน
เอ้ยเอ๊ะเพลงนี้ผมร้องเป็นนะร้องเลยไหม
ยังไงนะ
ร้องไงคะร้องไงคะ
แต่พี่ก๊อฟเก็บตังค์นะ
แฮ้ <laughs> เราไม่ได้นะ
หนึ่งในมาช้าครับ
<laughs> แค่นี้ได้แค่นี้ครับ
<laughs> มี
ยังไม่ปล่อย
ก็คือรอวันที่ 10
ใช่ครับอีกไม่กี่วันแล้ว
ดีมากเพลงนี้ดีมากผมชอบมาก
ใช้เป็นอีกแนวหนึ่งที่แบบ ผมแฟนๆน่าจะไม่เคยได้ยินผมร้องเพลงนี้แบบเพลงแนวนี้ครับ
ใช่ ใช่ใช่
นี่คือพี่ฟิล์มคือเราไปฟังด้วยตลอดเลยเหรอคุณรู้อะไรเยอะขนาด
ไม่เพลงนี้ดีมากผมชอบแล้วก็ได้ฝึกร้องเป็นที่เรียบร้อยฮะอาจจะมีได้ฟังจากผมบ้างสักสถานที่หนึ่งมั้ง
เราไปเฝ้าเหรอคะ
เรา
หนึ่งในมาช้าไม่เศร้าหรอกมั้ง
ไม่ไปเฝ้าหรอ
เขาบอกไปเฝ้า
เอาไม่ได้ไปฮะ
<laughs> ไม่ใช่เศร้า <laughs> เฮียเศร้าเหรอ
โอเคโอเค โลกละโลกละไม่เศร้าเลยฮะ
แต่ว่าเดี๋ยวแล้วเรื่องซีรีส์ ถ่ายอยู่จะได้ดูกันเมื่อไหร่คะอัปเดตนิดนึง
เอา
อ๋อ
อัปเดตสั้นๆ
ซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอ
ครับ
The Next Prince ฮะก็ได้ดูปีหน้าฮะอยากให้ทุกคนได้รอเพราะว่าแต่ละซีนยิ่งใหญ่มากล่าสุดมานี่แบบผมเซอร์ไพรส์ในตัวหนูมาก
อืม
มันยังไงคะ
มันพูดไม่ได้
อ๋อ
มันแบบอลังการงานสร้างผมจะบอกเลยว่า production เราอะ จองสถานที่หนึ่งใช้ อันนี้พูดได้แหละ ใช้ที่แรกในประเทศไทยในการถ่ายทำ
อืม
เอาเลยใครถามเดียว
หลังจากที่ on ก็ไม่แน่ใจนะว่ามีคนใช้ไป แล้วยัง
อืม
แต่เราแบบเขาบอกว่าเออเป็นแบบคนกลุ่มแรกเลยที่มาถ่ายหนังแล้วแบบภาพสวยมากทุกคน
ใช่ครับ
มันดีมากเกินเบอร์มากเรารู้สึกว่า happy มากกับภาพสิ่งนี้
ใช
เพราะเราแบบช่อบ production อยู่แล้ว
<laughs> ที่
ที่
ที่เอ่อ ที่
เออ
อืม
ที่
คือถ้าเราบอกเดี๋ยวมีคนมาใช้ต่อเรานะ เราไม่ได้เป็นคน
โอ้ยไม่
เดี๋ยวมีอะไรผมว่าเดี๋ยวมี เพราะว่าอ่ะเอาอีกแล้วเดี๋ยวสักแบบ
ไม่ไม่แต่ว่านอกจากสถานที่อ่ะก็มีสิ่งที่หนูกับเฮียไม่เคยทำให้ทุกคนเห็นด้วย
หนูก็ฉีกเกินนั้นทำได้ไง
ใช่เช่น
ยังไงนะ อะไรนะ
เช่น
อะไรนะ
<laughs> เอ่ออืม เช่น
พี่สัญญา
มัน
พี่จะไม่บอกใคร
จะไม่บอกใครหรอก
ล้วนแค่นี้
แค่นี้ แค่นี้
แค่เนี้ยเนี่ยแค่เนี้ย
เนี่ย
แค่นี้
แค่นี้ก็เยอะนะ
พี่สัญญาว่าไม่บอกใคร
แต่ถ้า spoil สิ่งนี้มันจะรู้เลยเนาะหนูมันไม่มีอะไรที่
ไม่
spoil ได้สิ่งเนี้ย มันคือสิ่งที่ไม่เคย ได้ทำมาก่อน
ผมว่าถ้าปล่อยให้เฮียพูดอีกสักแป๊บหนึ่งมันน่าจะเริ่มหลุดออกมาเรื่อยๆแล้วแหละครับ
ในชีวิตเลย
<laughs> ผมว่าพูดไม่ได้ยังไงพูดไม่ได้ครับ
แค่นั้นเลย
ก็รอดูปีหน้านะคะ
สนุกมากสนุกมากอลังการงานสร้าง
ครับปีหน้าครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ